ปลายัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เรียกปลาตะ
มาแล้วครับ
ปลาปลาคุยล้ำปลายังไงนะ
บ่แม่นดอก
อาจารย์นกคุมก็ได้ครับทั้งคุณ
ข่อยผู้จักก็เป็นปลานี่แหละ
คุณว่าคุณบอกว่าไปเรื่อยผม
ครับครับ
ตะกุนปลาขาวนี่แหละแต่ว่าบ่ฮู้ปลายัง
เอาแต่รอมาตักน้ำมาล้างซุ้มนี่เอาแล้วไปล้างเอง
ตั้งถังได้ลาบได้ก้อยเลย การบอกว่าบ้านถึงซ้ำนี่ครับผู้บ้านบ่ถือบาทละสิบปฏิบัติ
เจ้าดูถูกลูกน้ำซี่
โอ้โห
น้ำซี่ยังบ่ลงน้ำมึงเทียมไหม
น้ำซี่สารคามเนี่ยครับมันน้ำซี่เสื้อพุ่มบ่สิซ้ำหวยหน่อย
โอ้ทุบใส่ถังไปป่าไหมล่างอยู่
เฮ้ยกำลังเรากำลังอีล่างไปน้ำสีชัยภูมินี่ค้นตนความได้เด้อ
ปลาตัวงามครับ
โอ้มาธรรมดามาธรรมดา
ปลา
เป็นปลาขาวใส่กับบ่แม่นปลาขาวคือปลา
เอ้ยนั่นน่ะปรากฏปรากฏอยู่หลังเจ้าน่ะ
ปลาปลาตะโกครับตัวตัวคือกันเลย
หางเงี้ยหมดหางเงี้ยหมดอ่ะ โอ้ผมแม่เอ้ย
โอ้ตัวเลย
ไอ้ล่านไอ้ล่านเอาอีกแล้วไอ้ล่าน
บอลนี่ละ
ตอนนี้
แต่มึงนี่มันเป็นไม้มันเป็นไม้
ผมมีไหม
มีหิน
เป็นหิน
กันนาไฟ
ผมมาลงมาหันหินมีหยัง
เขาเป็นไม้คือมันเป็น เนี่ยมันเป็นหินแต่ละมันเป็นหิน
พอมันมีไม้อยู่ตรงนี้แล้ววะ นี่หินแล้วปลาไหลงงเลย
สองบาทนึงพี่น้องสองบาทนึง
ครับ
มาทานปลาตัวนี้ซ้ำไหม
คอยสนดิพ่อแม่เอ้ย
ไปกับอาวันมันนั่นบ่ได้ปะโอ้ย
แล้วมาพูด
บ้านประมาณแปด
บอสไอ้ว่าเปลี่ยนเอ็นสายกระไดเบียง
ปลาสี่ตัว
หึทอด ทอดอันส้มไหม ทอดอันส้ม โอ้นกขุมได้ปลาอย่างวะเนี่ย
ดังไฟกันเลยปลาเนี่ยเดียวกันนี่ปะปลาคอตัวนึง ปลาคอปลาคอ
โอ้
เอาวานสักนี่ได้มันสิอึดติปลา
น้องบักกวางเงี้ยไฟสาร
น้องซับแผ่นดินนี่ไหมว่านน้ำพังถือปลาเสยบ่นี่ไหม
น้องเงี้ยปลานี่บ้านได้ปลาคอมันปวดหรอ
โอ้หอยแต่ละตัวไหมแต่ละไอายไหมอู้น่ะ
เสลีบ่นี่
ปาดแม่นนะ โอ้
เอาเส้นหอยเอาเส้นหอย
โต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 
หอยซะโอ้ยไม่ได้กินผู้เดียว
น้องเบิ่งจนสุกสายหูสายตาไปว่านถือปลาเสยบ่นี่
แสดงว่าเขาเก่งเติบแล้วไหม
มันก็สิหลายครับว่าปลาเนาะว่านสักนี่
ปลาเมื่อไหร่ดอกอยู่นี่เพิ่นว่ามีอยู่ยี่สิบกว่าโตเลยล่ะ
กี้นี่เด้อ
โอ้ยแต่เนี่ยเอ้ยเจ้ากระไดทิมหมด
โอ้ยตุกตุกตุก
ยางอ้อมหนองเลยนะยางอ้อมหนองเลย
อ้อมน้องไปน้องอ้อมน้องกันน่ะ
โอ้อ้อมมาพุ่นเลยเอามาบอกกันละคุยใครเอาบัด
ว่าได้มาติดแล้วไฟอ่ะว่าที่ยางอ้อมหนอง
ยางอ้อมอยู่แถวนี้เหรอ เราจะได้อ้อมน้องเหรอ
แต่เขาที่วันจะหนีฮอดนี่กับปลาก็เตรียมกระสอบนี่แล้วนี่
หนีไปหาบันไดขึ้นมัน มันออกวานซุ่มแม่หลายๆปืน
อ่ะกัน
แม่ละ ทางแง่บ้านต้นนี่มะ
ปลาคอนน่ะ ฟาดฟาดคอบัวไปนี่ ถือแค่
ปลาพวกนี้มันคือน้ำรถมันตื้นไปแล้วมันมาเลยน้ำตื้นไปแล้วเนี่ย
พี่น้องเอาสิ อย่าไปเร็วหลายสุดทางหน้าน่ะพากันเนี่ย
เอาไปได้ละแก้งนั่นน่ะ
บ่อนนี้นะดึกมันหอนดึกแห้งกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เป็นไรกัน
อันนี้จะไปเห็นกับเขาได้แฮะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเนี่ย
ขอโทษเนี่ย
เอาหนึ่งโย่สอง มันเบา เบาด้วยที่ไปไกล
โอ้ยวันแฮบ่เป็นก็บอกกันเบา
เนี่ยดังนี่มันเบาด้วย
เบาเบา
บ้านแหงเราจ้อมเขารถ
บ่บ่
เอาออกของมันสิบ่ได้รถอยู่ว่าใส่เอาบ่ปลาน่ะ
เออ
อย่าลงไปหัน
ยัง
โอ้ยทำยังไม่น้อยแหละ ทำยังไม่น้อยแหละ
ว่าบัดแห่บักบอสจังไหนคือไม่ได้ตัวงามวะ โอ้กับมันที่อยู่นี่แล้วเบิดน่ะป่า น้ำท่วมมันน่ะแหล้ว สมัครไปเบิ่งหนูครับ โอ้คือที่เย็นจ้อยจ้อยดีทั้งแมลง ดังไฟด้วยหมานแล้ว ครับ โอ้บอกให้เอาปลาคออันซุ้มเมื่อวานนี่มามาพร้อมมา
มันก็อยู่ในถังน้ำแข็งนี้ก็แปลวเปียง
โอ้ย บอกเอามาพร้อมเนาะ
คอถึง คอถึง ไอ้ไอ้หน่องละวันเถอะวันนั่นผม
เอาแม่เอาแม่
อ๋อวานวานวาน ปลามแลนทั่วทิพย์ทั่วแดนละ
โอ้ยมันสิกระโดดลงไปน้ำเหียงเนาะ
ไล่ป่าจากฟัง
ไล่ปลาออกจากฟังหยา
โอ้ยมันมีไม่มีอะไรมันว่านยืนว่านโกโก้เปียงอย่างนี้
โอ้ ปลาอยู่ในป่าหญ้ากันเลย
เต็มลงน้ำปลาเฉยตกที่ปอบ ไอ้น้ำปลาเพิ่นปลาตัวเยอะว่าปล่อยไว้เด้อ <laughs> เอา ดึง
อ๋อทางพุ่นเพิ่นห่วงบ่นะครับ
ฮะ
ทางพุ่นเพิ่นให้บ้านบ่ครับพุ่นล่ะ
มองไหน
นั่นน่ะใต้ทางฟังนะครับ
บ่อนสิวานเนี่ยเป็นมันเป็นบ่อน้ำใสเขาเจ้า
โอ้วานนั้น
จะไปสนอันนี้ก็ว่านเอาบ่หมดดอก
บ่แพงดอกมั้งเห็นเขาวานอยู่ เห็นเขาขี่เรือวานอยู่เด้อ
รุ่นบ่
ฮะ
อ้าวเฮ้ย
มาน้ำนี่บ่สาวน้อยนี่บ่
ครับ โอ้ขนาดตะปูดยังวานได้เอ้
แล้วว่าได้เสยเนาะ
<laughs> โอ้ แต่ว่าลูกไหนลูกน้ำยำกันด้วย โอ้ ปาดไอ้หมากวันสามสิบกว่าเทีย ไม่ได้ แต่วันวันเทียเดียวบ่แตกพร้อมพุ่นละ
บังกามันดู
สุดยอดได้เลยว่าลูกน้ำยำอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากกันท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานให้เบิ้ง ผลประกอบการให้เป็นยังไงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ